มีสไปค์ของของสไปค์
I have the spike.
Reloading. Where are
นี่นี่ก่อนเดี๋ยวเรามา ก็แบบ ไปไปไปทำโมง
Shock dart. Shock dart.
Plant the spike.
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ เวอร์จ้า
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
Last player standing.
อุ้ยโอ้โห
Three gone.
Enemy remaining.
สวย โอ้โห
You cannot
เวอร์
My territory, my rules.
Die.
Spike down B.
Spike spotted B.
One enemy remaining.
Now four.
Thirty seconds left.
คมๆแล้วเขายิงกากาจริง
Is there no one left?
แตก
Scanning ahead.
แตก
Spike planted.
Three gone.
Enemy remaining.
Now four.
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย
โอ้
เดี๋ยว one tap ให้ดูเฮ้ยเดี๋ยว first blood โชว์หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไหนอ่ะ
แป๊บนึงดิ
เย้
You will not kill my ally.
Scanning ahead. Die. Shock dart. Right here.
สไปอยู่กับพี่นะครับสวัสดี
Thirty seconds left.
ไม่ทันไม่ทันครับไม่ทัน
Captain killed.
พี่พี่
Scanning ahead.
One enemy remaining.
Three gone.
Ten seconds left.
Spike planted.
Deploying drone. Enemy mark.
Dropping smokes.
I am the hunter! Shock dart.
Turret out. Reloading.
เรน่าครับ
Perfect.
Enemy spotted.
การเล่นการเล่น หลังหลังเข้าหลังเข้า
โลนะตัวนั้นโอเมนโลนะ
Wall raised.
Three gone.
Oh!
Revealing area.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมันยิงโดดได้ไง
ลาซอนเมนลาซอนลาซอนเมน
I'll tear through you all.
ตึง จ้า โอ้โดนไอ้นั่นอีกอ่ะ
Enemy remaining. One enemy remaining. Last player standing.
Revealing area. Found them.
ไม่ตาย
อีกสิบห้าวิมีฮิว
เจ็ดอยู่หน้าผมครับ
เสกเข้ามาเสก
Last player standing.
เสกร้อยหนึ่ง
Spike planted. Enemy remaining.
Three gone. Scanning ahead.
โอเค
Revealing area.
ครับ บัฟเลน่าหมด
บีบีบี
ยิงมันยิงมัน
ไม่ได้ไม่ได้ เยอะมากเยอะมาก
Shot down.
Enemy remaining. Spike down B.
เจอสวยครับ
Shot down. Taken out.
ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว
Revealing area.
เป็นเอครับเป็นเอ
Spike planted.
เหมือนจะมีออฟผมนะ นะครับนั่นนะข้างใต้นะอันเดอร์
One enemy remaining.
Three gone.
Last player standing.
Back to work.
เมื่อกี้สูตรใช่ไหมเมื่อกี้สูตร
สูตรครับสูตรสูตร
สัตว์เอ้ย
My ult is ready. Shot down.
พี่บอลจ้างเท่าไหร่นะ
หยอกเล่นพอละมั้งเองไม่ต้องไปเรื่อง
โอ้ยเฮียไอ้หน้าหนังหมาซ้อนกันทำไม
One enemy remaining.
Scanning ahead.
คู่เลย
โอ้ยไซเฟอร์กลางมีกลางมีกาฟื้อุ้ย
โอ้โห เมน
Player standing.
เก็บเองที่เฮ้ย
เอสสามหก
เฮ้ยยังไงวะน่ะ
Spike planted.
หก
อุ้ย
น้องไม่เก็บหัวว่ะเฮ้ย
Revealing area.
One enemy remaining.
ไว้ระเบิด ระเบิด
Last player standing. Spike down B.
ใส่หมวกสีขาว
เฮ้ย
Scanning ahead.
ตั้งตั้งงานเลยบอม
Enemy remaining.
อุ้ย
คอม
มองซ้ายปุ๊บมันออกขวามายิง
มันแอบมันแอบตัวนี้ตัวโจ๊ก มันกลัวมันกลัว
อุ้ย มิด มิดมิดมิด
หูแม่งออกมาพร้อมกันไอ้ spike drop อยู่ใน window
เธอเธอรอเทเขาเธอรอเทเขา
ไอ้เจ็ดเข้ามาใน site แล้วนะ
Kill my ally.
อ่าชุบอยู่วิที่ window window สองตัวใน site ตัวหนึ่งสวยครับ
โอ้โหมัน